นายกรัฐมนตรีพร้อมผลักดัน สมุทรปราการ เป็นแลนด์มาร์คแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ เมื่อวันที่ สอง มิถุนายนที่ตลาดบางน้ำผึ้งนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงการลงพื้นที่ติดตามผลการดำเนินงานในเขตพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการว่า ได้รับฟังผลการดำเนินงานโครงการประตูระบายน้ำคลองลัดโพจากรองอธิบดีกรมชลประทานว่าเป็นคลองที่ช่วยจัดการน้ำไม่ให้ท่วมและทำให้การระบายน้ำเร็วขึ้น ซึ่งโครงการดังกล่าวในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงมองเห็นจึงมีกระแสรับสั่งให้ปรับปรุงซึ่งมีการขยายเป็น หกร้อยห้าสิบ เมตรทำให้มีการระบายน้ำที่ดีขึ้น ทั้งนี้ต้องมีการนำงบประมาณมาช่วยซ่อมแซมและจะเชิญบุคคลที่มีความสามารถมาช่วยพัฒนาต่อยอดด้วย นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าส่วนจุดที่สองสวนสาธารณะและสวนพฤกษชาติศรีนครเขื่อนขันธ์หรือคุ้งบางกระเจ้าโครงการในพระราชดำริเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีธรรมชาติเชิงอนุรักษ์และพักผ่อน แต่ส่วนตัวมองว่ายังมีการสนับสนุนน้อยเกินไปซึ่งวันอังคารตนจะเชิญผู้ว่าราชการจังหวัดททท.รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา มาร่วมพูดคุย และวางแผนรับนักท่องเที่ยวในไตรมาสสี่ซึ่งคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติมาท่องเที่ยวหลายวันซึ่งสถานที่แห่งนี้ถือเป็นปอดของคนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและเชื่อมั่นว่า นักท่องเที่ยวมาเที่ยวจะอยู่หลายวันตรงกับนโยบายของรัฐบาลที่สนับสนุนให้นักท่องเที่ยวมาอยู่นานและมีการใช้จ่ายในชุมชนมากขึ้น ทั้งมาท่องเที่ยวตลาดบางน้ำผึ้งได้เห็นภูมิปัญญาของชาวบ้านหากรัฐบาลมาสนับสนุนแหล่งท่องเที่ยวจุดนี้เชื่อว่าความเป็นอยู่ของประชาชนจะดีขึ้น นายกรัฐมนตรียังระบุว่าในพื้นที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมก็มีพื้นที่คล้ายกับคลองลัดโพตนจะพูดคุยกับปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และอธิบดีว่ายังมีพื้นที่บางจังหวัดที่อาจจะตกหล่นจึงให้ไปสำรวจว่าจุดไหนที่สามารถขยายหรือขุดให้การระบายน้ำป้องกันน้ำท่วมให้ดีขึ้นซึ่งเป็นหนึ่งในกระบวนการที่ รัฐบาลได้ทำไว้ช่วงที่ผ่านมาตนได้คุยกับสสในพื้นที่เช่นอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีมีน้ำท่วมตลอดตนก็จะลงพื้นที่ไปดู